กล้องเพื่อที่จะทำการถ่ายทอดสดให้ทุกๆคนได้ดูภาพการแสดงสดๆกันอีกสักครั้งนะคะของทีมที่ชนะเลิศในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ นะฮะวันนี้ต้องบอกว่าเราสองคนถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรตรงนี้นะครับแต่ก็คนที่น่าจะตื่นเต้นกว่าน้องๆบนเวที
และเชื่อว่าตอนนี้นะคะน้องๆทีมชนะเลิศของเราน่าจะพร้อมแล้วค่ะ
เอาละฮะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงลำตัดต่อต้านการทุจริตจากโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีผู้ที่คว้ารางวัลชนะเลิศในการต่อต้านการทุจริตในการแสดงศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เชิญรับชมกันเลยครับ
โอ้โอแม่แพรสีทองอาสีทองน้องเอ๋ยโอ้โอแม่แพรสีทองอาสีทองน้องเอ๋ยอย่าละเลยมาป้องกันนะเออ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 ต้านทุจริตเออ
โอ้แม่แพรสีทองสีทองน้องเอ๋ยโอ้แม่แพรสีทองน้องเอ๋ยอย่าละเลยมาป้องกันนะเออเออเออ
เออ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 สิโรราบกราบก้มมาพนมหัตเราลำตัดเบญจมาคารวะท่าน ถ้าผิดพลาดอย่างไร อภัยทานนะโปรดสงสารพวกเรา เยาวชนนะนำศิลปะพื้นบ้านมาต้านทุจริตนะใครคดคิดโกงก่อหรือช่อชนโกงกินชาติขาดธรรมมาประจำตนนะคำว่าคนควรเลิกใช้อายเทวดามูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะได้ค้นคิดโครงการมุ่งสรรหา สร้างสำนึกหวังผลให้ชนประชาหันหน้ามารณรงค์เออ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 ต้านโกงกินเออ
โอ้แม่แพรสีทองสีทองน้องเอ๋ยโอ้แม่แพรสีทอง น้องเอ๋ยอย่าละเลยมาป้องกันนะ ทุจริตคอร์รัปชันคนไทยช่วยกันนะมาต่อต้านเร็วไว อย่านิ่งเฉยกันเลยทุกคนผนึกกำลังของตนจะไม่ทนต่อไป ทุจริตคอร์รัปชันคนไทยช่วยกันต่อต้านเร็วไว ทุจริตคอร์รัปชันคนไทยช่วยกันต่อต้านเร็วไว
นิ่งเฉยกันเลยทุกคนนิ่งเฉยกันเลยทุกคนกำลังของตนจะไม่ทนต่อไป
จะไม่ทนต่อไป ผมเป็นลำตัดฝ่ายชายถึงผิวกายผมจะดำมา
แต่จิตใจผมเลิศล้ำไม่เชื่อมาคลำดูได้
ผมจะสมัครผู้แทนจะหาแฟนก่อนหาเสียง
พวกเธออย่าหลบเลี่ยงจะยืนเกี่ยงกันทำไมอะ
ผมไม่เคยทำผิดเรื่องทุจริตก็ไม่เคยอะ
เห็นความผิดไม่เพิกเฉยบอกมาเลยจะแก้ไข
ฝ่ายแม่เพลงยอดหญิงก็ไม่นิ่งอยู่ช้า
เรื่องโกงกินคือปัญหาที่มีมาหลายสมัย
ความซื่อสัตย์สุจริตต้องมีติดมาแต่เกิด
มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐควรจะเกิดความละอาย
ถ้าจิตใจละอายชั่วทุกคนก็กลัวความผิด
ปัญหาเรื่องทุจริตคงหมดสิทธิ์มากร่ำกราย
ถ้าเป็นผู้แทนแล้วหนอถามว่ามีพอไม่คุณธรรม
ถ้าความโลภเขาครอบงำแล้วแกจะทำชั่วไหม
ปัญหาเรื่องทุจริตมันเป็นพิษต่อประเทศ
ในหัวยายครีเอจะช่วยประเทศกันอย่างไร
ถามถึงปัญหาสังคมที่หมักหมมมาเนิ่นนาน
เรื่องทุจริตงบประมาณทุกหน่วยงานต่างแก้ไข
ทุจริตมีหลายอย่างผมขออ้างอีกสักนิด
บางกลุ่มชอบทุจริตทำสิ่งผิดและปิดไว้
บางคนก็ติดสินบนเพื่อให้พ้นสิ่งไม่ดี
บางพวกก็กินปนปีเพราะภาษีไม่ยอมจ่าย
บางก็ยักบางก็ยอกบางก็ฟอกเงินตรา
บางคนอยากเป็นหัวหน้าเลยยัดค่าขนมให้
แหม ว่าแต่คนอื่นเขานั่นแหละไม่ว่าตัวเองบ้างล่ะ
อ้าวนี่นี่
อ่านี่
อะไร
ไม่รู้เสร็จแล้ว
ไม่รู้ซะแล้ว
อะไร
นี่นี่ฉันนี่
ทำอะไร
นี่นี่
นี่
นั่นน่ะทำอะไร
นี่นี่
รู้ป่ะ
รู้สิ
อ่ะ
อ่ะ
นายบอกสิ
เราบอกไปเลย
อ่ะชูนิ้วโป้งนิ้วชี้สัญลักษณ์นี้นะนวลน้อง
ไว้ที่อกเพื่อปกป้องคือความถูกต้องในหัวใจ
ถ้าความถูกต้องมีในใจและคนไทยจะมั่นคงอ่ะ
ปลูกจิตสำนึกความซื่อตรงชาติจะดำรงต่อไป
ทุจริตมันเลวร้ายเป็นบ่อนทำลายความเป็นคนนะ
เราต้องไม่ยอมเราต้องไม่ทนนะกับไอ้โจรวายร้าย
ให้ทุจริตซ่อนเร้นถ้าพบเห็นแล้วล่ะก็
รีบโทรแจ้งปปชอย่ารีรอเดี๋ยวจะสาย
เข้ายุคสมัยไอทีเทคโนโลยีก็ก้าวหน้า
เห็นเขาโกงอย่าชักช้าหนึ่ง สองศูนย์ห้ารีบโทรไป
ช่วยเป็นหูเป็นตาพบปัญหาต้องร้องเรียนนะ
สมัยนี้มีโซเชียลสามารถร้องเรียนทางออนไลน์
เราเป็นเยาวชนพลังคนของชาติ
จะรอให้ไทยพินาศเราคงไม่อาจดูได้
สร้างความโปร่งใสให้สังคมแล้วเพาะบ่มความซื่อสัตย์
สุจริตยังเคร่งครัดแล้วปฏิบัติให้ขึ้นใจ
อย่ามัวแต่เพิกเฉยอย่าปล่อยให้เลยแล้วก็ผ่าน
ผนึกกำลังกันต่อต้านเพื่อลูกหลานของคนไทย
คนไทยช่วยกันต่อต้านเลวไว สุจริตพลังทานคนไทยช่วยกันต่อต้านเลวไวอย่านิ่งเฉยกันเลยทุกคนอย่านิ่งเฉยกันเลยทุกคนกำลังของตนจะไม่ทนต่อไป
ไปไปไปทุจริตทำไมเสียเวลา ไปไปไปทุจริตทำไมเสียเวลา
ผนึกกำลังชาวประชาร่วมกันมาปกป้องไทยไปไปไปทุจริตทำไมเสียเวลา ไปไปไปทุจริตทำไมเสียเวลาผนึกกำลังชาวประชาร่วมกันมาปกป้องไทย
มามามาต้องหันหน้ามารวมกัน มามามาต้องหันหน้ามารวมกัน
ทุจริตคอร์รัปชันต้องปราบมันให้หมดไป ไปไปไป
ทุจริตทำไมเสียเวลา
ไปไปไป
ทุจริตทำไมเสียเวลา
ผนึกกำลังชาวประชาร่วมกันมาปกป้องไทย
และนี่ก็คือทีมชนะเลิศของเรานะคะ น้องๆจากโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นแชมป์ประจำปีนี้นะครับแหมก็เป็นการแสดงที่ติดตาตรึงใจเป็นอย่างมากนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะ จากโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ครับนะ
ยังมีอีกหนึ่งการแสดงค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมด
เพราะว่าเฉียดฉิวมากๆคะแนนของน้องๆแต่ละทีมนะคะ ดูที่หนึ่งไปแล้ว เรามาดูทีมที่สองกันบ้างดีกว่าไหมคะ
ใช่